นับวันภัยรอบตัวสาวๆ มักเกิดขึ้นถี่และรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะหนุ่มโรคจิตที่ได้พัฒนาจากการควักโชว์ของลับต่อหน้าสาวๆ บัดนี้ได้เลยเถิดถึงขนาดพ่นน้ำใส่ หรือแม้กระทั่งภัยอย่างแท็กซี่ที่เกิดเหตุได้ทุกวัน วันนี้มาเตรียมเผชิญหน้ากับภัยรอบตัวกับสาวมากประสบการณ์ อย่าง ผัดไทย ดีใจดีดีดี
งอนเลยนะคะ บอกว่าเธอเป็นสาวมากประสบการณ์นะคะ มาเผชิญภัยรอบตัวสาวๆค่ะ โรคจิตมิจฉาชีพเราต้องจิตกว่าหรือไม่นะคะ คุยกับพี่ผัดไทยดีใจดีดีดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผัดไทย
มากประสบการณ์แต่ยังสวยสะพรั่งอยู่พี่
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ขอยืนยันมันมีกรณีหลายอย่างมากที่เป็นภัยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยหลายคนเจอแล้วก็ตกใจ
อืม
เรื่องพวกผู้ชายที่โอ้โหหื่นกามมากแล้วก็ช่วยตัวเอง
อืม อืม
ใส่กระจกรถบ้างใส่อะไรบ้างเคยได้ยินข่าวมาในพี่ผัดไทยตกใจไหมครับ
อืม คือถ้าได้ยินเนี่ยนะคะก็จะรู้สึกถึงคุณสุภาพสตรีมากกว่า
ค่ะ
ว่าข้อหนึ่งเลยนะต้องดูแลตัวเองให้ดีอะค่ะหมายถึงว่าอย่าไปดูอย่าไปเห็นอย่าไปมองแล้วก็มองความปลอดภัยของตัวเองให้ระแวดระวังดีกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาเป็นแบบเนี้ยค่ะบางทีเนี่ยเขาก็เกิดจากแบบมันเป็นเหมือนกับเขาไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็คือพอมันผ่านไปแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นอันนี้เราเข้าใจนะคะในที่เราเคยคุยกับนักจิตวิทยานะคะแล้วก็ใครสำหรับคุณสุภาพบุรุษที่เป็นอย่างเงี้ยใครที่รู้ตัวน่ะก็พยายามดีกว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องแก้ไขตัวเองไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปรักษาไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าห่วงก็ห่วงคุณสุภาพสตรีด้วยกันคือแต่ถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะค่ะอย่าไปตกใจนะคะอย่าไปตกใจแล้วก็รีบออกไปจากเหตุการณ์ซะเพราะว่าถ้าเราตกใจแล้วบางทีเนี่ยมันไม่มีสติแล้วเราก็จะแบบเหมือนกับมันจะแย่อะค่ะอย่างนี้มากกว่าคิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือพี่
อืม
ว่าอย่างนี้นะคะ
ผัดไทยแนะนำว่าเหมือนอย่าไปสนใจเห็นแล้วก็จากไปไม่ต้องไปมีปฏิกิริยาอะไร
ค่ะ แต่ดีที่สุดอะอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันจะเสี่ยงอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
มืดๆถ้าไม่จำเป็นอย่าไปถ้าจำเป็นพาเพื่อนไป
อืม
แล้วก็แบบนึกออกไหมคะบางทียืนอยู่คนเดียวก็อย่าแบบว่าคือมองไปข้างหน้าค่ะอย่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราว่าบางทีอะการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอันเนี้ยสำคัญกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดพี่คิด
อ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะคะ
ืม
โอ้จริงจริง
คืออย่านำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยง
ไปอยู่ในที่เสี่ยง
ที่ละโหฐานที่มืดอะไรต่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> แต่เห็นพี่ผัดไทยบอกว่าเรื่องของผู้ชายช่วยตัวเองเนี่ยมันไม่น่ากลัวไม่ร้ายกาจเท่ากับคนมาใกล้แล้วเอายาใส่
คืออย่างนี้พอเราได้รับว่าจะให้มาคุยเรื่องนี้นะคะเราก็บอกว่าแบบมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าในกรณีที่เราพูดกันไปตอนต้นเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมีไม่เยอะนะ
ค่ะ
ๆอืม
สถิติที่เกิดเนี่ยมีไม่เยอะนะคะแต่ที่เยอะในเวลานี้เนี่ยนะคะคนที่เป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำมาเลยนะคะบอกว่าเวลาเข้าโรงพยาบาลมามากสุดคืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ อืม
คนมาเอายามาป้าย
อ
อ๋
เวลาเราได้ยินื
อ
ม
ข่าวใช่ไหมคะว่ามีคนเอายามาป้ายเนี่ยเราก็จะคิดว่าคงจะโลภคงจะอยากได้หรืออะไรแต่จริงๆบางทีไม่ใช่
อืม
คนเข้ามาคุยกับเราจริงไหมงั้นงี้เอามือมาแตะเนี่ยแล้วยาพวกนี้บางคนคิดว่าคงจะมึนๆแต่จริงๆมันอันตรายกว่านั้นอันตราย
ค่ะ
อืม
กว่านั้นก็คือว่า มันจะทำให้เป็นอัมพาตชั่วขณะ
โอ้
พอเป็นอัมพาตชั่วขณะเนี่ยบางคนอาจจะพูดไม่ได้ปากแบบปากบิดปากเบี้ยวไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนที่เขาเป็นทีมของเขาอะเขาก็จะบอกว่าอ้าวไอ้น้อยเป็นอะไรทำตัวเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นภรรยาแล้วก็ไปชิงทรัพย์ฉกชิงวิ่งราวอันเนี้ยปัจจุบันน่ะน่ากลัวกว่าเพราะแล้ว
ค่ะค่ะ เหมือนญาติรู้จักกันอืม ค่ะ
อืม
ก็จะเกิดกับคุณสุภาพสตรีที่เป็นสาวๆหรือน้องๆหนุ่มๆหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเด็กๆสาวๆเนี่ยมีความเกรงใจเยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม
ครับ
คือผ่านประสบการณ์ในโลกมาน้อยแล้วก็ใครมาพูดอะไรเนี่ยจะเกรงใจหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เกรงใจสองสงสารเมื่อคืนนี้ดิฉันก็ได้ส่งข้อความไปนู่นนั่นนี่แล้วก็แฟนคลับที่เป็นที่รักของดิฉันพวก
<chuckles>
เพื่อนๆกรุ๊ป6/1เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ส่งกันมาช่วยกันใหญ่เลยนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งก็ส่งมาให้แบบหลายอย่างมากแต่ว่าได้โดยสรุปโดยใจความนะคะเขาก็บอกว่ามันมีสูตรนะใส่เครื่องประดับให้โทรศัพท์
<chuckles>
พูดบอกทางสี่อย่างเนี่ยสำคัญมากใส่เครื่องประดับคืออะไรรู้ไหมคะ
อืม ค่ะ
อย่าใส่ของล่อแหลมถ้าเราต้อง
อืม
อ๋อ
ไปในที่สาธารณะเนี่ยทำตัวให้ไม่มีอะไรอ่ะเหมือนคนมองปุ๊บเนี่ยประเมินเราไม่ได้ว่าจะได้อะไรจากเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับ
ไอ้มีนาฬิกามีแหวนมีทองมีสร้อยเก็บให้หมดเอาไป
อย่าให้เป็น
ค่ะ
ใส่ตามงานไปอะไร
อย่าเป็นตู้ทอง
อืมอืมอืม
อย่าไปเป็นเหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกว่าได้อะไรมีประโยชน์จากเราไปสัก
เคลื่อนที่
อืมอืมอืม
อย่างหนึ่งเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยจงหยุดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเวลายืนที่ป้ายรถเมล์คือคุณอย่าโทรศัพท์โทรถ้าจำเป็นแบบคือถ้ามันไม่ได้ต้องถามทางหรืออยู่ตรงไหนเนี่ยโทรแล้วก็หยุดอย่าสนทนาในที่
อืม
ค่ะ
สาธารณะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเราจะไม่ระวังตัว
อ่
ครับ
แล้วก็บางทีคุยเพลินเล่นอะไรบีบีเล่นอะไรต่ออะไรเพลินเนี่ยมันเพลินแล้วมันเลยไปเลยไม่ได้ระวังอันนี้สำคัญหรือเวลาคนมาคุยกับเราเนี่ยอย่าบอกเขาบางทีเขาจะหลอกถามนะคะ
า ค่ะ อืมอืม
ครับ
อย่าบอกว่าจะไปไหนฉันจะไปจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4ไม่ต้องบอกทางใครแต่มันคือดีแต่ถ้าเกิดในกรณีเรื่องยาเนี่ยอันนี้อยากจะเตือนและสำคัญมากคือบางคนโดนน่ะแล้วรู้สึกนะคะว่าเฮ้ยเป็นไรอะเริ่มมึนๆแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะไม่คุยกับคนนี้แล้วจะไปขอความช่วยเหลือจากคนนี้เขาบอกว่าอย่าเพราะบางทีคนนี้มาด้วยกัน
อ๋ออ๋อ อืม ค่ะ อ๋อพวกเดียวกัน
ส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นทีม3 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ
เขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกืมึนๆเนี่ยวิ่งไปเซเว่นเลยวิ่งไปร้านขายของวิ่งไปร้านค้าวิ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปอะไรก็ได้คือออกจากสถานการณ์ตรงนั้นไปก่อน
ม อื
ค่ะออกจากผู้คนตรงจุดนั้นไปเลย
ม
ใช่แล้วอันนี้สำคัญมากคือแบบบางทีเนี่ยคนช่วยเราแล้วนะคะรู้สึกยามันคลายแล้วยาพวกนี้มันจะเป็นอยู่แป๊บหนึ่งนะคะแล้วบางทีมิจฉาชีพเหล่านี้เขายังรอนะคะ
อืม ค่ะ
บางคนก็กลับบ้านเองซึ่งไม่ควร
อ๋อ
เราควรโทรตามเพื่อนตามญาติตามคนรู้จักเนี่ยมารับเรากลับ
ครับ
หรือถ้าไอ้นี่หน่อยก็ไปหยุดเข้าโรงพยาบาลไปหมดเรื่องหมดราวอันนี้สำคัญแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราคุยกับใครอะนะคะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เริ่มเกรงใจ
อืมอืม
เริ่มไม่กล้าเริ่มสงสารเนี่ยเขาบอกว่าให้คิดเลยว่าเอาตัวถอยออกมาเลยเพราะเมื่อไหร่
อืม
อืม
ที่มันเราไม่รู้จักไงเราเกรงใจเขาเนี่ยเราก็จะตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้สำคัญมากแต่เพื่อนพี่บางคนเนี่ยนะคะเพื่อนพี่ชื่อคุณแป้วเนี่ยนะคะ
อืม
อืมค่ะ
เขาก็บอกว่าเวลาคนแปลกหน้าเข้ามาคุยวิธีที่ทำให้ตัวเองปลอดภัยคืออะไรรู้ป่ะขายของพวกขายประกัน
อ๋อ
<laughs> ขายบอก
เออ
ขายประกันใส่ไปเลย
ฉัน
เออแจ๋วเลยพี่
มียาตะขาบลุยไฟจะขายอย่างนั้นอย่างนี้แบบคือถ้า
เออ แล้วมันไม่หักหน้าไม่ทำให้เขารู้สึกแย่ด้วยหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยเอง
ถูกต้องแต่ว่าสามีพี่บอก
อืม
ค่ะ
เมื่อคือเขาบอกว่าอย่างนี้เวลาเราคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย
อืม
คือถ้าเราต้องเอาความเกรงใจออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วเราจะได้อะไรอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่
อืม
ค่ะ
ไหนขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคือเราเนี่ยต้องเป็นคนนำคุย
ถามเขาไปเลย
อื
เราเป็นคนนำคุยถ้าเกิดเขาเป็นมิจฉาชีพเขาไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองอยู่แล้วเขา
ม
อืม
จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ยากฮะ
เขาจะแสดงอาการนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
นึกออกปะคืออย่าทำตัวแบบว่าหน่อมแนม
มันรู้ทันเขาละ
ค่ะ
ค่ะ
อ
แล้วก็แบบถ้าเกิดมีอะไรเสียงดังไว้ทำตัวเว่อร์ไว้อะไรอย่าง
ืม
ค่ะค่ะ
เงี้ยมันก็จะทำให้ช็อกเขาแล้วก็ทำให้ตกใจได้อย่างเงี้ย
อืมอันนี้เป็นเคล็ดลับที่พี่ผัดไทยได้จากสามี
อืม
ค่ะแต่เพื่อนดิฉันอีกคนหนึ่งเขาก็
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องขอบคุณเขานะคะคุณไม้นะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดใครเข้ามาคุยแล้วอยากจะเอาตัวรอดเลยนะ
ค่ะ
ให้พูดไม่ได้ไปเลยทำเป็นแบบฮะไม่ได้ยินไม่พูด
เออเออเออใบอะไรอย่างนี้ไปเลย
อืมตีมึนไปเลย
ทำตีมึนไปเลยแล้วอาจ
อืมอืมอืม
อืม
จะทำตัวเป็นคนต่างชาติไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋ออืมอืม
แต่หน้าเราก็จะ
เออต้องดูหน้าเราด้วยเนาะว่าหน้าเราต่างชาติหรือเปล่า
ค่ะ ก็เลือกเอาอยากเป็นชาติอะไรก็เป็นไปอย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
<laughs> ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนแหละ
มัน บ้าๆ
อืม
โหช้อยนี้
บอๆ
อืมเขาไม่อยาก
ยากไปหาคนอื่นดีกว่า
ใช่
ยุ่งด้วยแล้ว
มันไม่อยากยุ่งด้วยหรือสูตรแต่ของคุณยายพี่เด็ดนะ
เออยัง
ครับ
คุณยายพี่สอนนะคะคนโบราณเนี่ยสอนเลยคุยกับคนอย่าให้หนึ่งเอื้อมมือถึง
ไงคะ
อื
คือยืน
อืม
ม
อย่างเงี้ยไม่ถึงกันยังไงก็ไม่โดนตัว
ค่ะ คือคุยได้แต่
อืม
คุยได้
อย่าต้องอยู่เว้นระยะห่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเลยมันก็น่าเกลียดใช่ป่ะแต่คุยได้มีอะไรคุยได้แต่ว่าหนึ่งมือหนึ่งเท้าเนี่ยเขาบอกอย่าให้ถึงกัน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำร้ายกันไม่ถึงเตะกันไม่ถึงอย่างเงี้ยคือยายพี่ชอบ
อ๋ออ๋อ ป้ายยาไม่
อืม
มีเรื่องไงยายพี่เป็นคนมีเรื่องไง
ถึงอ๋อ ค่ะก็เลยต้องเว้นระยะห่างกับทุกคนเสมอแต่เห็นว่ามีครั้งหนึ่งพี่ผัดไทยเนี่ยเผลอยืนคุยกับเพื่อนชายที่โรงเรียนแค่เพื่อนผู้ชายคุณยายว่าไงนะคะ
อืม <laughs>
โอ้ยนี่คือแบบพี่เมื่อเช้าคุยกับน้องบอกคน
ค่ะ
ครับ
เราต้องขอบคุณคนโบราณสมัยก่อนมากเลยคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยม.3
อืม
ม.4 เราจะไปยืนคุยกับผู้ชายเนี่ยกลับบ้านเอาเลยนะอ๋อ
ไม่ได้
อยากจะมีผัวละสิเวลาเราโดนด่าเงี้ยเราเจ็บใจไงเปล่าฉันไม่ได้แบบว่าเป็นคนแบบนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราจะเอาตัวเองเนี่ยกันตัวเองออกจากเพศชายเพศตรง
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ข้ามอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิธีสอนแบบนั้นนะพี่ว่าบางทีเนี่ยในความเป็นเด็กเรารู้สึกนะคะว่าอุ๊ยแบบมาดูถูกเราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงเขามีกุศโลบายให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าใกล้เพศตรงข้ามเนี่ยเราอาจจะแบบโดนที่บ้านดุโดนลงโทษโดนด่า
ค่ะอืม อืม
อืมอืม
ก็เป็นได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือคนโบราณเนี่ยเราว่าเอาย้อนกลับมาใช้เนี่ยก็ไม่เลวนักนะพี่
โอ้สำหรับสังคม
อืมคือก็
ว่า
สมัยนี้นะคะ
เป็นกุศโลบายให้เด็กผู้หญิงเนี่
อืม
ใช่
ยระวังตัวถอยห่างออกมาเลยปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
อืม
ใช่ค่ะคือแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ไประแวงเพศชายอย่างเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยภัยต่างๆเนี่ยก็มาจากผู้หญิงด้วยกันก็มี
ครับ อืม
อืม
บางทีนะคุณเดินมาเหนื่อยทำเป็นจะล้มทำเป็นอะไร
อืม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 
แล้วป้ายยานะเขาบอกไม่ใช่อยู่ดีๆมาเดินป้ายเราอย่างนี้นะ
ค่ะ
น้อง
อืมอืม
อย่างนี้นะขอบใจนะหนูนะบางทีมากับคนสูงอายุก็มี
อ๋อไม่รู้เลย อืม
ขอบใจนะลูกแล้วยังไงนั่นนี่ไปแล้วก็มี
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แบบอันตรายในเวลานี้ที่สุดเนี่ยที่หมอเขาคุยกันมานะคะเขาบอกว่าป้ายยาเนี่ยสำคัญมากเพราะเราคิดว่าแค่มึนแต่จริงๆเนี่ย
นอกเลย
อัมพาตเลยค่ะชั่วขณะ
โอ้โห
อืม
เลยอย่างเงี้ย
มันมีจริงๆที่ผ่านตาม forward mail อะไรทั้งหลายหลายคนอาจจะนึกว่าเอ้ยจริงเหรอแค่ป้ายยาแต่จริงๆมีจริงๆจากการถามคุณหมอแล้วใช่ไหมคะพี่ผัดไทย
อืม ใช่ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
ครับผม
ก็แบบบางทีเนี่ยเรา พี่ว่านะคือบางคนเขาบอกว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเนี่ยอันนี้สำคัญมากแต่ที่สำคัญคือมันง่ายสุดเลยนะอีกเรื่องหนึ่งเวลาเราออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านแต่เช้าเนี่ยนะพี่อ่ะสอนทุกคนสอนลูกสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเราอ่ะต้องแบบแผ่กระแสจิตดีออกไปอ่ะเหมือนกับแบบว่าแบบพระเจ้าถ้าเกิดเราเคยทำอะไรผิดไปเมื่อวานเนี่ยขอการยกโทษอภัยแล้ววันนี้ถ้ามีอะไรขอให้เราเนี่ยได้ยกโทษอภัยคนอย่างรวดเร็วแล้วคนที่อยู่รอบเราเนี่ยขอให้เขาคิดดีทำดีขอให้แบบถ้าเกิดใครคิดไม่ดีก็เขาให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่คือบางทีเนี่ยเราไปอยู่ข้างๆเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่าคนข้างๆเขากำลังคิดอะไรแ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อ๋อ
ครับ
ต่ถ้าเราอยู่ข้างใครแล้วเราแบบ นึกออกไหมสมมติพี่ไม่รู้จักคุณเนี่ยแล้วพี่ก็แบบยืนข้างคุณพี่จะไม่มีความระแวงนะในใจพี่จะอธิษฐานเผื่อคุณเป็นคนดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดคุณเป็นคนดีที่สุดไม่ทำชั่วไม่ทำเลวคือบางทีเนี่ยเขาเรียกกระแสจิตเหล่านี้ค่ะมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันมีเ
ค่ะ อืม อืมอืม
ครับ
พราะว่ามันเคยมีแล้วนะคะเขาทำสถิติออกมาเนี่ยเขาบอกการอธิษฐานหมู่หรืออะไรเนี่ยมันมีผลแ
อืม
อืม
ล้วก็แบบบางทีเราคนนี้อาจจะคิดไม่ดีแต่บางทีจิตดีเนี่ยที่เราบอกเขาไปในกระแสจิตบางทีคนเรามันไม่จำเป็นต้องคุยกันปากต่อปากไงนึกออกป่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
สมมุติแบบคนนี้กำลังจะคุณคิดดีกับฉันที่สุดคุณเนี่ยไปดีมาดีบนโลกใบนี้คุณจะดีคุณจะเฮงคุณจะเลยคุณจะเลิศคือแบบเราบอกเขาในจิตได้อันนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรอดและอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันทำดีฉันเจอแต่เรื่องดีๆถ้าเจอไม่ดีมันก็จะดีมันก็จะดีเป็น10
ค่ะ
เท่าล้านเท่า
อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เห
ืม
ค่ะ
มือนเป็นการส่งกระแส
อืมอืมอืม
ใช
จิตให้กัน่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ใช่แล้วก็พูดดีเอาไว้แบบสมมติคุณมา
อืม
approach พี่แล้วคุณคิดไม่ดีละ
ค่ะ
อืม
จะมาประพฤติประทุษร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคุยได้ถ้าเกิดคุณอยากคุยกับเราคุยได้
อ๋อ ค่ะ
เราคุยเลย ไปทำบุญเมื่อไหร่คุยเรื่องแบบนี้ค่ะ
อ
อืมอืม
ืม
ไปทำบุญเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่สบายไหมคืออย่าไปให้เขานำคุยเรา
อืมอืม
อ๋อ
เรา
อืม
อืมอืมอืม
น่ะจะต้องนำเรื่องดีไปคุยกับเขาพี่ว่า
เป็นผู้นำเขาอ่า
อืมคือเริ่ม
อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ต้นพูดแต่เรื่องดีๆเนี่ยมันโอกาสจะพาไปเรื่องไม่ดีมันก็ยากแล้ว
ถูกต้องถ้าคิด
ใช่ค่ะ
อืม
จะคุยกับคนแปลกหน้าเราต้องเป็นคนนำคุย
ครับ
อืม
นึกออกไหมคะแล้วเราก็จะเห็นอะไรในตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเหมือนอย่าตกอยู่ในเกมของเขาแต่ถ้าสมมติเกิดพลาดไปแล้วไปตกอยู่ในเกมของเขาโดนป้ายยามาแล้วจากประสบการณ์ที่พี่ผัดไทยเคยถามเพื่อนๆมาเนี่ยทำยังไงฤทธิ์ยามันถึงหายคะตอนนั้น
ค่ะ ก็เพื่อนเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะเวลาเราสมมุติเราต้องไปเราไม่มีรถเองใช่ไหมคะไป
ค่ะ
ครับ
นู่นไปนี่ในกระเป๋าเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ควรมีคืออะไรรู้ป่ะผ้าเย็นผ้าเปียกอะที่เราดึงมาใช้ง่ายๆอันนี้นะเอาไว้เช็ดมือ
ค่ะ
อืม
เพื่อทำความสะอาดเนี่ยอันนี้เรื่องนึงแล้วแต่ที่สำคัญคือนี่แหละค่ะเขาบอกว่าถ้าเราไปโดนยาเนี่ยบางทีพอเรารู้แล้วแต่คือยายพี่บอกอย่าให้คนแตะตัวแต่ถ้าเกิดเราพลาดไปแตะโดนแตะเนี่ยเราเอาผ้าออกมาเลยค่ะยืนเช็ดไว้คือมันเขาบอกว่าความเขาเรียกว่าความเข้มข้นมันจะซึมเข้าตัวเราน้อยมากอะค่ะแต่ถ้าเรารู้สึกมึนนะคุณอย่าไปเกรงใจเลยคุณเช็ดเลยค่ะเช็ดเป็นบ้าเป็นบอแบบเช็ดเหมือนแมวทำความสะอาดตัวเองเช็ดเลยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเหมือนอะไรเข้าตาเนี่ยออกปะเราต้องรีบเอาน้ำล้างทำแบบนั้นนะคะแล้วผ้าเปียกผ้าที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะช่วยล้าง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ล้างพวกเคมีพวกนี้ออกดีที่สุดจำเป็นนะคะอย่ามองว่าของพวกนี้เป็นสิ่งไม่
อืม
อืมอืม
จำเป็น ผ้าเปียกผ้าเย็นเนี่ยเช็ดเอาพกติดตัวเอาไว้เลยอันนี้สำคัญมาก
ค่ะสำคัญ
ครับผม
ใช่แฟนคลับพี่คุณเลิศมากเมื่อคืน
ชัดเจน
ค่ะ
ส่งกันมาใหญ่เลยนะคะ
ชัดเจนแจ่มแจ้งฝากไปขอบคุณแฟนๆ
โอ้ยไม่ว่าจะเป็นน้องขันเพชร
เลยนะ ค่ะ
น้องไม้น้อง
<laughs>
เออ
แป้วได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างเขาก็สนใจเพราะว่า
สามีพี่ผัดไทยแล้วก็คุณยายด้วยอ๋อ
ค่ะคุณยายไปนะไป
เออ
เอาไปแล้วนะคะคุณ
นานแล้วนะคะเออ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆวันนี้
ยาย ค่ะ
ใช่
ขอบคุณพี่ผัดไทยด้วยที่เอาประสบการณ์หมดเวลาแล้วพี่วันหลังมาใหม่แล้วกัน
ให้กลับแล้วเหรอ
อยากจะคุย
ค่ะ
เสียดายเนาะ
มีประสบการณ์ต่างๆ
อุ้ย
โอ้
มากมาย
แท็กซี่นะบางทีก็จำเป็นนะคุณขึ้นรถขึ้นลาเนี่ยต้องระวังจดเลขทะเบียนเอาไว้นะ
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็ให้ระแวงเมื่อก่อนขึ้นแท็กซี่พี่ระแวงนะเขาพาไปทางลัดพี่ก็คิดว่าเขาทำไม่ดีไม่ร้ายพี่เอาถุงดำถุงมือดำขึ้นมาใส่ฟอร์มเลย
อืม
ค่ะ
เป็นนักแสดงดราม่าเขาคิดว่าพี่เป็นโจร
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะพี่
อ๋อ
<laughs> ต่างคนต่างคิดว่าเป็นโจร
ต่างคนเขาเปิดรถหนีพี่ก็วิ่งหนีเหมือนกันอย่างเงี้ย
<laughs>
คือสร้างสถานการณ์ให้มันน่ากลัวเข้า
<laughs>
ค่ะ
ไว้อะค่ะ
อืมอืมอืม
คือต้องมีสติอย่าไปกลัว
ค่ะแท็กซี่นี่สำคัญ
แต่อย่างน้อยคือว่าถ้าคิดกังวลไปมากๆก่อนเนี่ยมันก็
อืม
safe ไงมันก็ปลอดภัยแล้วสุดท้ายก็มาคลี่คลายสถานการณ์มาคุยกันทีหลังว่าอ้าวไม่ใช่โจรนะก็ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป
ใช่ก็คือนี่แหละค่ะเราคือทุกอย่างเนี่ยระวังรักษาตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
อืม
อืม
แล้วก็คิดเผื่อคนอื่นว่าใครไม่ดีขอให้ดีให้หมดเลย
ครับ
เออได้ข้อคิดจากพี่ผัดไทยอย่างหนึ่งนะคนไทยเราโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยขี้เกรงใจถ้าเกิด
อืมครับผม อืม
อืม
ภัยอย่าเกรงใจเป็นอันขาดนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพโจรทั้งหลายเนี่ยเขายังไม่เกรงใจเราเลยนะเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์นั้นวันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยดีใจดี
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมาก
ดีดีค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่นะพี่นะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะแล้วก็วันนี้นะคะทางรายการของเราอุ้ยปลาบปลื้มมากค่ะมีนี่ค่ะบัตรสะสมคะแนนบัตรสะสมความสุขนะคะ
อุ้ย
His and Her นะคะ Passport
โอ้ยนี่สีเฮงพี่ด้วยนะเนี่ยสีเฮงนะเนี่ย
ถูกต้องน้ำเงิน
ชอบสองสีนี่เหรอพี่
ค่ะ
บานเย็นเลยนะคะพี่ผัดไทยสามารถซื้อสินค้าในเครือ ICC ได้กว่า 60 แบรนด์ลดราคาแล้วก็สะสมแต้มได้ด้วยนะคะ
โอ้ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอให้เจริญค่ะ
มอบให้เลยค่ะ ค่ะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะใครที่กำลังจะออกรถหรือว่ามีรถอยู่แล้วค่ะไปดูว่าเลขทะเบียนรถไหนถูกโฉลกกับเรากับอาจารย์หวังสักครู่เดียวค่ะ
เชิญครับ
โอ้งั้นเดี๋ยวพี่อยู่ดูด้วยนะ
อยู่ดูด้วยค่ะพี่ผัดไทย
แต่พี่
<laughs>
อยู่ดู
มีอาจารย์ไหมนะ
เดี๋ยวอาจารย์ไหม
เธอมาดู มาดู5เช้าข่าวดี ข่าวดี